สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เราเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นะจ๊ะยูฟ่าเนชั่นส์ลีก OKJdum สนับสนุนโดย Line @ambmax สนใจร่วมสนุกแอดเลยที่ @ambmax ตี 1:45 นาทีนะพวกแกนะ ฝอยทองโปรตุเกสจะพบกับสาธารณรัฐเงินสดเฮ้เช็คสิวะโทโปรตุเกสชนะ3เสมอ1แพ้1นะ ส่วนเช็คชนะ2เสมอ2แพ้1จาก5เกมหลังสุดก็ฟอร์มดีกว่ากันชัดเจนเหมือนกันเนาะ head to head คู่นี้เจอมาแค่ 3 นัดในประวัติศาสตร์เช็คชนะไป 1 และเป็นโปรตุเกสชนะไป 2 เกมก็พอๆกัน ตัวผู้เล่นกันแล้วกันนะจ๊ะโปรตุเกสวันนี้นะ เปเป้ เจากันเซโล บรูโน่ แฟร์นันส์ แล้วก็รูเบนเนเวสนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นดิโอโกโชตากับคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองเนาะ ส่วนเช็คเนี่ยก็ชื่ออาจจะคุ้นอยู่บ้างไม่คุ้นอยู่บ้าง ยาคุบบราเบช ดาวิดซิมมา โทมัสซูเชก ยาคุบยันโต อดัมฮาโลเชก พวกนี้ตัวหลักพร้อมทั้งหมดเนาะ คู่นี้โปรตุเกสเล่นในบ้านบังคับชนะเว้ยพวกแก 1 ประตูเนี่ยพวกแกจะเสมอตัวนอนดึกขอบตาดำฟรี แต่ถ้ายิงห่างกว่านั้นเมื่อไหร่2ประตูห่างเมื่อไหร่ปั๊บเฮเต็มเต็มโอเคฟินเฟอร์นี่นำอยู่แล้ว 1 ประตูกับ 3 แต้มเนี่ยโปรตุเกสมันดูดีกว่าเช็คชัดเจนนะเล่นในบ้านด้วยเนาะแล้ว Cr7 กำลังเข้าฝักแบบนี้ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมเหลือแค่สกอร์ที่ขาดลอยซึ่งจะดำมองว่าก็น่าจะไปถึงนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝอยทองโปรตุเกสโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำ YouTube วิเคราะห์บอลที่ OKJdum นะ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยใน TikTok ก็เจ๊ดำ Official กด Follow ได้เลย และช่องทางใหม่ของเรา Line แอดสีเขียวๆ @Jdumofficial แอดมาได้เลยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ของเจ๊ดำเนาะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกัน OKJdum มาใหม่วันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า